One Piece คืออนิเมะญี่ปุ่นที่อยู่คู่กับเรามาอย่างช้านานครับ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มีตัวละครหลากหลายบุคลิกสุดมีเสน่ห์มามัดใจเราอยู่ตลอดเลยครับ และเมื่อพูดถึงตัวละครที่ครอบครองผลปีศาจสายโซออนในตำนาน หนึ่งในตัวละครที่จะนึกถึงคงหนีไม่พ้นมัลโก้ใช่ไหมล่ะครับ ตัวละครสุดเท่ที่ได้ครองพลังสุดโหดเอาไว้ หนึ่งในสมาชิกโจรสลัดหนวดขาวสุดแข็งแกร่งคลิปนี้ผ่าโลกอนิเมะจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมัลโก้ ฟินิกส์กันครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นใครมีพลังอะไรบ้าง และทำไมแฟนๆวันพีซถึงได้รักตัวละครนี้เหลือเกิน มัลโก้คือชายที่มีหน้าตาลอยครับ หน้าตากวนโอยนิดๆ เขาคืออดีตรักษาการกัปตันกลุ่ม มัลโก้คือสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว หัวหน้าหน่วยหนึ่ง มีอายุ สี่สิบห้า ปีครับ เขาสูงถึง สองร้อยสาม เซนติเมตรกันเลยทีเดียว ส่วนกรุ๊ปเลือดของมัลโก้นะครับก็คือกรุ๊ป X มัลโก้เนี่ยคือหนึ่งในลูกเรือของหนวดขาวที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนาน จึงเป็นคนที่หนวดขาวเนี่ยไว้ใจมากที่สุด และเขาเนี่ยก็เป็นมือขวาของหนวดขาวอีกด้วยครับมัลโก้คือคนที่แข็งแกร่งมากครับ เพราะเขาเนี่ยคือผู้ที่ครอบครองผลปีศาจสายโซออนในตำนานเอาไว้ นั่นก็คือผลโทริโทริพลังฟินิกซ์นั่นเอง แม้จะเป็นพลังสายโซออน แต่มันก็คือสายโซออนประเภทสัตว์มายาที่แข็งแกร่งและหายากมากๆ ความสามารถของฟินิกซ์ที่มัลโก้มี คือมันเนี่ยจะทำให้มัลโก้สามารถฟื้นฟูบาดแผลตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลย เพียงแค่แผลนั้นถูกเพลิงสีฟ้าห่อหุ้มเอาไว้ ไม่ว่าจะถูกโจมตีกี่ครั้ง มัลโก้ก็สามารถกลับมามีร่างกายที่ปกติได้ แถมเพลิงสีฟ้าเนี่ยยังสามารถรักษาคนอื่นได้อีกด้วยนะครับ แหม่เป็นพลังสายฮิลสายป้องกันดีๆนี่เอง แต่เห็นเป็นสายป้องกันแบบนี้เนี่ย ความจริงมัลโก้ก็สามารถนำฟินิกซ์ของตัวเองเนี่ยเข้าต่อกรกับศัตรูได้ด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็นฟินิกซ์การต่อสู้ของมัลโก้จึงได้เปรียบทั้งด้านความเร็วที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงจากแขนที่กลายเป็นปีก สามารถโจมตีศัตรูได้จากกรงเล็บที่ขาทั้งสองข้างพลังครบขนาดนี้จริงๆแล้วมัลโก้ก็ใช่ว่าจะไม่โดนโจมตีเลยนะครับ มัลโก้เนี่ยไม่สามารถอยู่ในร่างของฟินิกซ์ได้ตลอดเวลา ทำให้ในช่วงการต่อสู้นะครับ อยู่ในร่างของฟินิกซ์นานไม่ได้ สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ศัตรูที่มีฮาคินะครับจึงสามารถโจมตีได้ แต่ถ้าหากใครที่ไม่มีฮาคิแล้วคิดจะมาสู้กับพี่แกก็ทำอะไรไม่ได้ครับและแน่นอนครับถ้าหากผู้ใดเนี่ยมีพลังจากผลปีศาจและโดนหินไคโรสัมผัสโดยตรงนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ครับเหมือนกับมัลโก้ จังหวะนั้นเองครับอาจเป็นช่วงที่มัลโก้อาจจะโดนโจมตีได้ นอกจากมัลโก้จะครอบครองผลปีศาจสุดหายากแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาเก่งก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มัลโก้เนี่ยมีพลังฮาคิด้วยเช่นกัน เขาเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองด้วยฮาคิเกราะ บวกกับทักษะในการต่อสู้ที่เก่งมากๆ มัลโก้จึงสามารถสู้กับศัตรูได้หลายรูปแบบมากๆเลยครับ
頭取らせてもらえないよね。
เขาเป็นรองแค่หนวดขาวเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งกาจมีความสามารถรอบด้านจริงๆ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมีพลังฟินิกซ์อยู่แล้วจากผลปีศาจสุดแข็งแกร่ง เขาก็ยังมุ่งมั่นเพื่อจะพัฒนาตัวเองเพื่อปกป้องพวกพ้องอีกด้วยครับ กว่ามัลโก้จะเก่งได้ขนาดนี้ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ยิ่งถ้าเกิดเป็นการสูญเสียแล้วล่ะก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่มัลโก้เนี่ยรับไม่ได้มากๆเลยครับ หลายคนนะครับอาจสงสัยว่าทำไมมัลโก้ถึงรู้เรื่องทะเลเยอะมากๆ เพราะว่าตอนเด็กๆนะครับเขาเนี่ยชอบวาดรูปแผนที่ทางทะเล ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้มัลโก้เนี่ยมีความรู้ทางด้านทะเลตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับทำให้เขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวได้ ทั้งในด้านการสนับสนุน การเดินทางและการเข้าต่อสู้เลย แต่เขารู้เรื่องทางทะเลเยอะแบบนี้ ตำแหน่งของมัลโก้นะครับก็คือแพทย์ประจำกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เพราะว่ามัลโก้เนี่ยมีพลังจากผลปีศาจโทริโทริโมเดลนกฟินิกซ์อมตะทำให้เขาเนี่ยแปลงร่างเป็นนกฟินิกซ์ได้ แล้วมีพลังเพลิงสีฟ้าในการฟื้นฟูร่างกายทั้งตัวเองและคนอื่นๆเลยครับ ส่วนตัวของผมมีความเห็นว่ามัลโก้ฟินิกซ์อาจจะยังมีความสามารถมากกว่าที่ได้โชว์ skill ไปในมารีนฟอร์ดแม้พลังของมัลโก้จะสู้กับสี่จักรพรรดิไม่ได้ แต่ความคิดของผมนะครับก็คิดว่ายังไงมัลโก้ก็ต้องได้ออกมาแสดงฝีไม้ลายมือสุดโหดของตัวเองในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ไม่แปลกใจจริงๆ ที่มัลโก้มือขวาของโจรสลัดหนวดขาวสุดแข็งแกร่ง จะมีคนชื่นชอบมากๆ เพราะเสน่ห์สุดเหลือล้นที่ผู้สร้างตั้งใจจะสร้างให้เขามีชีวิตจิตใจขึ้นมาจริงๆ มัลโก้ฟินิกซ์จึงเป็นตัวละครที่ใครหลายคนเนี่ยหลงรักไม่แพ้ตัวละครหลักเลยใช่ไหมล่ะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมัลโก้ผู้ถือครองพลังฟินิกซ์อมตะ จากอนิเมะเรื่อง One Piece อนิเมะที่อยู่คู่กับเรามาอย่างช้านาน หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจผ่าโลกอนิเมะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ